สวัสดีครับ วันนี้กลุ่มผมก็จะมานำเสนอโปรเจกต์ของ Data Science ที่ได้ดึงข้อมูลมาจาก Traffy Fondue Dataset นะครับผม
เป้าหมายของเรานะครับก็คือนำข้อมูลตั้งต้นที่ได้รับมา train เพื่อให้ใช้ทำนายระยะเวลาในการแก้ไขได้ครับ แล้วก็นำข้อมูลจากภายนอกเนี่ยมาช่วยเสริมในการ Visualization ให้มีประสิทธิภาพที่มากขึ้นครับ ในส่วนของข้อมูลที่ได้รับมานะครับ ก็จะเป็น ไอ ดี Ticket แล้วก็ Type ประเภทปัญหาต่างๆ หน่วยงาน คอมเมนต์ร้องเรียน รูปที่ใช้เป็นหลักฐานในการแก้ในการรายงานปัญหา แล้วก็รูปหลังจากการแก้ไขปัญหาหรือดำเนินไปแล้วดำเนินเสร็จไปแล้ว แล้วก็มีพวกตำแหน่งต่างๆ จังหวัด อำเภอ ตำบล Time Stamp วันเวลาที่สร้าง ticket สถานะปัจจุบัน แล้วก็คะแนนการประเมินครับ แล้วก็ยังมี count reopen ก็คือจำนวนครั้งที่ถูกเปิดซ้ำ แล้วก็วันเวลาที่ดำเนินการล่าสุดใน ticket ครับ ครับ เราเนี่ยได้เลือกข้อมูลนำมาใช้ต่อก็คือ ประเภทของปัญหา คอมเมนต์ การร้องเรียนของแบบผู้ใช้เกี่ยวกับการบริการสาธารณะ แล้วก็พวกตำแหน่ง time stamp state แล้วก็ last activity ครับ ในส่วนของประเภทปัญหาเนี่ยเป็นปัจจัยที่สำคัญที่สุดเลย เพราะว่างานแต่ละแบบเนี่ยใช้เวลาในการทำที่ต่างกันมาก และในส่วนของสถานที่อ่ะแต่ละเขตแต่ละแขวงก็มีทรัพยากรจำนวนเจ้าหน้าที่ปริมาณงานที่ไม่เท่ากันครับ บางพื้นที่เนี่ยอาจจะมีงานมาก ไม่สอดคล้องกับเจ้าหน้าที่ทำให้การแก้ปัญหาเนี่ยล่าช้าขึ้นได้ครับ แล้วก็ในส่วนของรายละเอียดเนี่ยเหมือนข้อความเป็นหัวข้อคือหัวข้อถนนแต่เมื่อมาดูในคอมเมนต์เนี่ยความหนักของปัญหาต่างกันมาก อย่างเช่น หลุมขนาดใหญ่รถยางแตกกับผิวขรุขระเล็กน้อยนะครับ ซึ่งหัวข้อเหมือนกันแต่ปัญหาเนี่ยต่างกันมากเลยครับ
ครับในส่วนของแหล่งข้อมูลเพิ่มเติมที่ทางเราได้ทำการ scraping มานะครับ ก็จะดึงข้อมูลมาจาก Open Data urban o l y org slash bangkok นะครับ ก็จะเป็นข้อมูลที่เกี่ยวกับ population per ไร่ในกรุงเทพนะครับ field ที่ได้ก็คือ ดับเบิลยู เค ที ไอ ดี กิจ longitude แล้วก็กิจ latitude แล้วก็ min pop per ไร่นะครับผม ครับผมสาเหตุที่เราเลือกเว็บนี้มา scraping นะครับ ก็คือเพื่อวิเคราะห์ความรุนแรงของปัญหา ก็คือในเมื่อพื้นที่คนเยอะบวกปัญหารายย่อย แสดงว่าเราต้องจัดการลำดับ priority ในการแก้ไขก่อนนะครับ แล้วก็สองนะครับก็คือการสนับสนุนการตัดสินใจในเชิงพื้นที่นะครับ เช่น หากเราทำ heat map ของปัญหาขึ้นมา เราก็จะเห็นได้ว่าปัญหาอยู่ใกล้ชุมชนหนาแน่นหรือไม่ครับ
ก็มาในส่วนของ Component นะครับ ก็ในส่วนของ Data Engineering เนี่ยเราก็ใช้ Spark นะครับ เพราะว่า Spark เนี่ยประมวลผลข้อมูลขนาดขนาดใหญ่ได้ดีครับ เพราะว่าเราใช้ข้อมูลประมาณ สองแสน record เลย แล้วก็มาในส่วนของ เอ ไอ Model นะครับ เราเลือกใช้โมเดล Random Forest เพราะว่า Random Forest เนี่ยจุดเด่นก็คือแม่นยำ แล้วก็ทนกับข้อมูลสกปรก แล้วก็สามารถใช้ได้ทั้งตัวเลขแล้วก็ข้อความครับ แล้วก็ในส่วนของ Visualization นะครับ เราเลือกใช้เป็น Streamlit ครับ ในส่วนของ Data Engineering เนี่ยก็จะมีครบข้อมูลดิบนะครับ raw Data ก็จะมีประมาณ สอง สองแสนแถวครับ ก็มีปัญหาหลายอย่างเลยครับ ก็อย่างเช่น บางคอมเมนต์เนี่ยมีการขึ้นบรรทัดบรรทัดใหม่ทำให้โปรแกรมเนี่ยอ่านเข้าใจผิดว่าเป็นคนละแถว แล้วก็มีข้อมูลที่เป็นว่างบางอันไม่มีเขตไม่มีแขวง แล้วก็บางทีก็ไม่มีปัญหาเลยครับ ก็จะมีคอมเมนต์ที่ยาวๆหรือแล้วก็ใช้คำหลากหลายนะครับ บางทีก็เป็นค่าว่างครับ เราก็เลยใช้ในส่วนของ Spark เนี่ยมาทำ Data Prep แล้วก็ Cleaning ครับ ก็อย่างแรกก็ต้องอ่านข้อมูลก่อนนะครับ ใช้ spark dot read dot csv พร้อม option พิเศษก็คือใช้ multiline นะครับ เพื่อรองรับแถวใหม่ที่มีการขึ้นบรรทัดใหม่นะครับ แล้วก็ใช้ infer schema นะครับ ให้ Spark เนี่ยเดาชนิดข้อมูลอัตโนมัติได้ เช่นพวกวันที่ตัวเลขอะไรต่างๆนะครับ แล้วก็ให้โหมดเนี่ยเท่ากับ permissive permissive นะครับ อ่านข้อมูลให้ได้มากที่สุดแม้จะมีบางส่วนที่ผิดพลาดนะครับ แล้วก็ต่อมาเนี่ยก็จะทำเป็นการทำความสะอาดข้อมูลนะครับ ก็คือการจัดค่าว่างพวก null handling อะไรพวกนี้ แล้วก็การจัดประเภทครับ พวก type อะไรต่างๆ พอต่อมาเนี่ยเราก็จะมาแปลงข้อมูลครับ พวก time calendar ครับคำนวณเพื่อใช้เป็น target ในการทำนายครับ แบบวันที่เสร็จหรือวันที่แจ้งมาของคนที่มีปัญหานะครับ แล้วก็พวก text process แบบแปลงคอมเมนต์เป็นตัวเลขด้วย เพื่อให้โมเดลเข้าใจความหมายของคำแล้วก็ encoding ก็คือแปลงข้อมูลหมวดหมู่นะครับ เช่น พวกแขวงพวกตำบลเนี่ยให้เป็นตัวเลข แล้วก็พอได้ทั้งหมดแล้วนะครับ ก็กรองข้อมูลออกมาเลย เลือกข้อมูลที่มีคุณภาพสูงสำหรับ เอ็ม แอล ครับ
ครับในส่วนต่อไปนะครับของ เอ ไอ เอ็ม แอล Model นะครับ ในโปรเจกต์นี้เราสร้างโมเดลเพื่อทำนายระยะเวลาในการแก้ไขปัญหานะครับ โดยใช้เทคนิค Machine Learning ดังนี้ครับ เราเลือกใช้ Random Forest ซึ่งเป็นโมเดลยอดนิยมที่มีจุดเด่นคือ แม่นยำสูง เกิดจากการรวมพลังของต้นไม้การตัดสินใจนะครับ หลาย ๆ ต้น ในที่นี้เราใช้ หนึ่งร้อยยี่สิบ ต้นนะครับ ทนทานต่อ Outlier ไม่ค่อยหวั่นไหวกับข้อมูลที่ผิดปกติมากนักครับ รองรับข้อมูลผสม ทำงานได้ดีทั้งกับตัวเลข ระยะเวลา และหมวดหมู่ เขต ประเภทปัญหา ต่อไปกระบวนการทำงานนะครับ สร้าง pipeline เพื่อแปลงข้อมูลดิบเป็นคำตอบดังนี้ Text Processing แปลงคอมเมนต์ ตัดคำ ลบคำฟุ่มเฟือย แปลงเป็นตัวเลขก็คือ ที เอฟ ไอ ดี เอฟ นะครับก็ต่อไปเป็น encoding เราแปลงชื่อเขต แขวง ประเภทปัญหาเป็นตัวเลข ไอ ดี นะครับ แล้วก็ต่อไป Vector Ensemble มัดรวมข้อมูลทั้งหมดนะครับ คอมเมนต์ พื้นที่ประเภทเป็น Feature Vector เดียวนะครับ แล้วเราก็ทำการ Training ส่ง Feature Vector เข้าโมเดล Random Forest ให้เรียนรู้ความสัมพันธ์ครับ การนำไปใช้นะครับ โมเดลจะถูกนำไปใช้ในฟังก์ชัน Predict Resolution Time เพื่อให้ผู้ใช้กรอกประเภทปัญหาเส้นถนนนะครับ แล้วก็เขตก็เป็นจตุจักรแขวงจอมพล แล้วโมเดลก็จะตอบกลับมาว่าคาดว่าใช้เวลาการแก้ปัญหา x วันครับ ครับก็ในส่วนของโค้ดนะครับ ก็ในส่วนของโค้ดของ เอ็ม แอล นะครับ เราขั้นแรกก็ จัดการ set Spark Session นะครับ แล้วเราก็ทำการอ่าน ซี เอส วี ให้รองรับหลายบรรทัดใน หนึ่ง record ครับ แล้วก็กรองเฉพาะข้อมูลของ สองพันยี่สิบสี่ ใน สองแสน record ล่าสุดนะครับ แล้วต่อไปเราก็จะทำการจัดการค่า null ครับ แล้วก็แยกข้อมูล type ออกมาครับ แล้วก็จัดการเรื่อง lower พวกนั้นนะครับ แล้วก็มีการรวม df เรียบร้อยทำการ clean ปกติละเลยครับเนี่ยครับพวกนี้ก็จะเป็นการแสดงผลเพื่อเช็คค่าระหว่างที่ทำการ train นะครับ อันนี้ก็นี่ก็เป็นกราฟที่พอตได้มาระหว่างหลังจากเคลียร์ Data ครับว่าเปอร์เซ็นต์ว่าเสร็จแล้วเท่าไหร่ดำเนินการอยู่เท่าไหร่ แล้วก็รอรับเรื่องเท่าไหร่ครับ แล้วก็ต่อไปเป็นขั้นตอนการเตรียมข้อมูลสำหรับ Machine Learning นะครับ ก็คำนวณระยะเวลาวันแก้ปัญหานะครับ แล้วก็กรองเฉพาะข้อมูลที่เสร็จสิ้นแล้วก็มีเวลาถูกต้องเพื่อมาใช้ต่อนะครับ ก็แบ่งเวลาเป็นช่วงครับ ก็แบ่งเป็นใช้เวลา เจ็ด วัน หนึ่ง วัน สอง วัน สาม วันครับ เนื่องจากว่าข้อมูลในช่วงที่เลือกมามีการกระจุกตัวอยู่ที่ช่วงนี้มากก็เลยตัดข้อมูลส่วนอื่นออกแล้วแสดงผลเฉพาะช่วงนี้ครับ ก็นี่ก็เป็นหลังจากฟิลเตอร์ออกมานะครับ ก็จะการกระจายตัวก็อยู่ที่ประมาณนี้ครับ แล้วก็เราก็แยก latitude longitude ออกมาใช้ครับ เป็น factor ต่างๆ มีการแปลง comment เป็นเวกเตอร์เพื่อมาใช้ด้วยครับ ก็ setting ก็ตามนี้เลยครับ ก็หลังจาก train เสร็จแล้วนี่ก็จะเป็นผลลัพธ์ที่ได้ครับ ก็กระจุกตัวนิดนึงครับ
ครับในส่วนของ Visualization นะครับ เราก็จะมีในส่วนของ Sidebar สำหรับเลือกสีพื้นฐานของ map Filter สำหรับประเภทปัญหา กรองจำนวนวันที่ใช้ในการแก้ปัญหา แล้วก็กรองจำนวนชั่วโมงที่ใช้ในการแก้ปัญหาครับ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นจำนวนชั่วโมงสำหรับปัญหาที่สามารถแก้ได้ในหนึ่งวันครับผม ครับในส่วนของเนื้อหาก็จะมีพวก histogram ครับผม อันแรกก็จะเป็น histogram แสดงจำนวนวันที่ใช้ในการแก้ปัญหาครับ แล้วก็อันที่สองจะเป็นจำนวนชั่วโมงที่ใช้ในการแก้ปัญหาสำหรับปัญหาที่แก้ไขได้ภายในหนึ่งวันครับผม ครับ ในส่วนต่อไปก็จะเป็นเรื่องของ map ครับผม ก็จะแสดงจำนวนประชากรต่อพื้นที่ครับ Map ถัดมาก็จะเป็น map แสดงระยะเวลาในการแก้ปัญหาในแต่ละพื้นที่ครับผม ครับ map ถัดมาก็จะแสดงระยะเวลาในการแก้ปัญหาต่อจำนวนประชากรครับผม
ครับในส่วนของ Demo Visualization นะครับ ก็จะมี Select Base Map Style สามารถเลือกสีพื้นหลังของ map ได้ครับ แล้วก็ Filter by Problem Type ก็สามารถเลือกประเภทของปัญหาได้ครับ มี Problem Solved Time Range ที่เป็นระยะเวลา แล้วก็ Problem Solved Time Hour ที่เป็นชั่วโมง ซึ่งอันนี้จะฟิลเตอร์เฉพาะอันที่สามารถแก้ไขได้ภายในหนึ่งวันครับ ซึ่งในส่วนของเนื้อหาก็จะมี distribution ของ problem ที่เป็นแก้ปัญหาเป็นระยะเวลาที่เป็นวัน แล้วก็ระยะเวลาที่เป็นชั่วโมง ซึ่งแต่ละอันสามารถปรับฟิลเตอร์ได้ประมาณนี้เลยครับผมครับ ครับ แล้วก็ในส่วนของ map ก็จะมี population analysis ก็คือจำนวนประชากรแต่ละพื้นที่ครับผม ครับ problem solved duration analysis คือระยะเวลาในการแก้ไขปัญหาของแต่ละปัญหาครับผมในแต่ละโซน ครับ แล้วก็อันสุดท้าย จะเป็น problem solved duration per population analysis ครับ ซึ่งอันนี้กำลังโหลดตามฟิลเตอร์อยู่นะครับ ก็จะเป็นการแก้ปัญหาระยะเวลาการแก้ปัญหาต่อจำนวนประชากรในพื้นที่ครับ ซึ่งที่เป็นสีเทาก็จะแสดงว่าไม่มีปัญหาในบริเวณนั้นครับผมครับผมก็ประมาณนี้ครับ